อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลาม อะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน นบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้อยากที่จะนำเรียนคำพูดหรือถ้อยคำของชาวซะลัฟท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าท่านซาอีดบินจูเบร ท่านได้เกิดในปีฮิจเราะห์ศักราช47และได้เสียชีวิตในปีฮิจเราะห์ศักราช95ท่านได้พูดถึงในเรื่องของ การทดสอบ เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบบ่าวของพระองค์ การทดสอบพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าวดีมากท่านได้กล่าวว่าอัศศอบรุอิอติรอฟุลอับดิลิลลาฮิบิมาอัศอบะฮูมินฮุ วะห์ติซาบุฮุอินดัลลอฮิวะรอญาอุซะวาบิฮิ วะกอดยะจซะอัรรจุลุวะฮุวะยะตะญัลลดุลายะรอมินฮุอิลลัศศอบร ท่านซาอิดบินจูเบรท่านได้กล่าวว่าการอดทนคือการที่บ่าวคนหนึ่งยอมรับว่าสิ่งที่พระองค์นั้นทรงทดสอบ เป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์ และทั้งหมดที่พระองค์ทรงทดสอบบ่าวของพระองค์ ล้วนแล้วมาจากพระองค์ และการที่เขา มีความตั้งมั่นตั้งใจ สิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงเตรียมให้แก่เขา และหวังการตอบแทนจากพระองค์ บางทีชายคนหนึ่งมีความกิ้วโกรธมีความโกรธเคือง แต่เขายังมีความอดทนในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงทดสอบ สิ่งเหล่านี้เขาจะไม่เห็นถึงการตอบแทนเว้นแต่จะต้องผ่านการอดทน คำพูดนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำพูดที่อยู่ในหนังสืออัศศอบรุวัสสวาบ อะลัยฮิลิอิบนิอบิดดุนยาหน้าที่113ท่านอิหม่ามอิบนุกัยยิมอันยาวซียะเราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้อธิบายคำพูดของท่านซาอีดบินจูเบรดีมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้แกะ เป็นคำและได้อธิบายหลักฐานที่อยู่ในโองการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านซาอีดบินจูเบรท่านได้กล่าวว่าอิอติรอฟุลอับดิลิลลาห์บิมาอัศอบะฮูมินฮุ การที่บ่าวคนหนึ่งยอมรับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงกำหนด ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงทดสอบ ล้วนแล้วเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ท่านอิบนุลกัยยิมท่านได้กล่าวว่าประโยคนี้เสมือนว่า เป็นประโยคที่มีการอธิบายถ้อยคำของอัลลอฮ์ที่อยู่ในอัลกุรอานที่ว่า อินนาลิลลาห์แท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์หมายถึงอะไรท่านอิบนุลกัยยิมท่านได้กล่าวว่าฟะยะริฟูอันนะฮูมินกุลลิลลาห์ยะตะศรรฟูฟีฮิมาลิกุฮูบิมายุรีด ประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการที่เรากล่าวว่าอินนาลิลลาห์แท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์หมายถึงว่า บ่าวคนหนึ่งเขาได้ยอมรับว่าแท้จริงทุกสรรพสิ่งทั้งหมด ล้วนแล้วอยู่ภายใต้อำนาจหรือกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะ บริหารจะจัดการอย่างไรก็ตามตามที่พระองค์นั้นทรงประสงค์ และคำพูดต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำพูดของท่านซาอีดบินจูเบรท่านได้กล่าวว่าวะฮติซาบุฮูอินดัลลอฮ์ หมายถึงว่าเป็นการตั้งมั่นตั้งใจ ในการแสวงหา สิ่งที่อยู่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประโยคนี้ ท่านอิบนุลกอยยิมท่านได้กล่าวว่า กะอันนะฮูตัฟซีรุลิกอลีฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน หมายถึงว่าประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำพูดของท่านซาอีดบินจูเบร เป็นการอธิบายถ้อยคำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าและแท้จริงเราจะต้องกลับไปยังพระองค์ หมายถึงว่ายังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไอ้ตะรุดดุอิลัยฮิ ฟะยะจซีนาอะลาศอบรินาวะลายูดีอุอัจรันมุซีบะห์ ประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแท้จริงเราจะต้องย้อนกลับไปยังอัลลอฮ์หมายถึงว่าเราจะต้องนำการทดสอบของอัลลอฮ์เนี่ยกลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะให้พระองค์นั้นทรงตอบแทนให้แก่เรา บนสิ่งที่เรานั้นได้อดทนอดกลั้นต่อการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะต้องเชื่อว่า ยอมรับว่า พระองค์นั้น มิทรงทำให้ผลบุญของการอดทนที่เรานั้นประสบกับการทดสอบไม่สูญหายไปไหน และประโยคต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำพูดของท่าน ซาอีดบินจูเบรที่ว่าวะกอดยะจซะอัรรอจุลุวะฮุวะยะตะญัลลดุ หมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านชายคนหนึ่งเนี่ย กิ้วโกรธ แต่เขายังมีความอดทนอดกลั้น เขามีความกิ้วโกรธโกรธเคือง แต่เขายังมีความอดทนอดกลั้นหมายถึงอะไรพี่น้อง ท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่าไลซัสซับรุบิตตะญัลลุตวะอินนะมาฮุวะฮับซุลกัลบิอานิตตะซัคขุตอะลัลมักดูรวะฮับลิลลิซานิ อานิชชักวะฟะมันตะญัลลดะวะกัลบุฮุซาคิตุนอะลัลกอดรฟะไลซะบิซาบิริน ท่านอิบนุลกัยยิมท่านได้อธิบายประโยคของคำพูดท่านซาอีดบินจูเบรที่ว่า คำพูดของชายคนนี้เนี่ย ที่หัวใจของเขายังมีความโกรธเคือง ทั้งๆที่เขามีความอดทน ท่านได้กล่าวว่านี่คือไม่ใช่เป็นการอดทน ด้วยกับการอะไรอดกลั้นยอมที่จะเจ็บปวด อันเกิดจากการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่การอดทนที่แท้จริงนั่นก็คือการระงับหัวใจ ไม่ให้ตีโพยตีพายไม่ให้โกรธเคือง ต่อการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการระงับการควบคุม ไม่ให้เรานั้น เปล่งปากออกมาด้วยกับการบ่น บ่นอย่างนู้นบ่นอย่างนี้ ว่าเจ็บปวดอย่างนั้นเจ็บปวดอย่างนี้ อย่างนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ใช่เป็นการอดทนแต่เป็นการตีโพยตีพายเป็นการบ่น ต่อการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอิบนุลกอยยิมท่านได้กล่าวอีกว่าดังนั้นใครที่มีความอดทนอดกั้น ต่อการเจ็บปวดแต่หัวใจของเขามีความ โกรธเคือง มีความตีโพยตีพายต่อการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาคนนี้ไม่ใช่เป็นผู้ที่อดทนที่จะได้รับผลบุญจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือคำพูดของชาวซะลัฟที่ดีมากเป็นการอธิบายถ้อยคำของคนในอดีตด้วยกับถ้อยคำของคนในอดีต เพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดถึงการอดทนที่แท้จริง คำพูดของท่านอิบนุลกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวในหนังสืออิดดะตุสซอบิรีน ในหน้าที่183แล้วก็184นี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเรามีเกร็ดความรู้ใดมานำเสนอก็ฝากติดตามในตอนต่อไปก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์